สวัสดีครับนักเรียนพบกับกิจกรรมดีๆติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.นะครับ วันนี้พบกับครูพฤษอาจารย์พฤทธิพงศ์โลสวรรณนะครับกับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นม.3 นักเรียนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับผมเอาละเรามาดูคำถามกันครับผมคำถามเนี่ยนะครับถามว่าค่า a มีค่าเท่าไหร่นะครับ a คืออะไรนะครับ a เนี่ยนะครับมันเป็นค่านะครับที่อยู่เป็นสัมประสิทธิ์ด้านหน้านะครับของ x กำลังสองแต่ไม่ใช่สัมประสิทธิ์ตรงๆนะครับมันมีลบอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับผมเอาละเดี๋ยวเรามาทบทวนนิดนึงนะครับเพราะว่าข้อนี้มันเกี่ยวข้องกับรูปนะครับกราฟที่เราเรียกว่าพาราโบลานะครับผมพาราโบลานะครับปกติแล้วนะครับมันจะมีฟอร์มนะครับมาตรฐานของมันอยู่นะครับผมฟอร์มมาตรฐานของสมการพาราโบลา นะครับมาเลยนะครับสมการพาราโบลา ฟอร์มของมันลูกจะเป็นนะครับ y เท่ากับนะครับ a คูณกับ x ลบกับ h นะครับทั้งหมดยกกำลังสองเนาะแล้วก็บวกกับ k นะครับเด็กๆ a ตรงนี้นะครับกับ a ในโจทย์คนละอันกันนะครับให้เด็กๆเข้าใจว่านะครับ a ที่ครูกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยคือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองนะครับก็คือถ้าเรากระจายตรงนี้ออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองนั่นเองนะครับสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองมันตัดสินอะไรนะครับมันจะตัดสินอยู่แค่ ลักษณะของพาราโบลาอย่างเดียวครับก็คือการหงายกับการคว่ำนะครับผม โดยที่นะครับถ้านะครับสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองหรือ a เนี่ยนะครับเป็นบวกนะครับผมเป็นบวกก็คือครูเขียนมามากกว่า0เนาะนะครับ รูปกราฟเนี่ยจะเป็นพาราโบลาแบบหงายนะครับพาราโบลาหงาย นะครับถ้า a เป็นลบครับผมหรือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็นลบเนี่ยนะครับ มันจะเป็นพาราโบลาคว่ำ นะครับแค่นี้เลยนะครับส่วน k ตรงนี้นะครับกับ k ที่อยู่ในโจทย์เนี่ยนะครับคนละอย่างกันนะฮะHK เนี่ยครูให้เด็กๆสังเกตตรงนี้ครับ h กับ k h กับ k บอกอะไรนะครับ h กับ k จะบอกจุดที่มันเป็นจุดยอดครับ จุดที่มันเป็นจุดยอดเนาะไม่ว่าพาราโบลาจะคว่ำหรือหงายเนี่ยนะครับจุดยอดก็คือจุดที่มันวกกลับตรงนี้นะครับ จะเป็นจุด HK นะครับเวลาที่เราต้องการจะวาดกราฟพาราโบลานะครับไม่ว่าสมการจะเป็นอย่างไรก็ตามเราก็เลยมีการจัดกำลังสองสมบูรณ์เนาะเพื่อให้มันเห็นว่า h เป็นอะไรแล้วก็ k ที่เป็นค่าคงที่บวกต่อท้ายเนี่ยมันคืออะไรนะครับทั้งนี้เด็กๆนะครับโน้ตอันเนี้ยนะครับไว้เป็นความรู้ที่ครูทวนให้เฉยๆนะไม่ได้นะครับ เกี่ยวข้องโดยตรงกับค่า a และ k ที่อยู่ในโจทย์นะครับ แต่ว่านะครับเรามาดูกันฮะว่า สิ่งที่เราจะหาเนี่ยนะครับที่มันอยู่ในโจทย์เนาะเราต้องการหา a มันต้องเอาอะไรนะครับเข้ามาช่วยในการหานะครับค่า a ในที่นี้บ้างเนาะข้อมูลเดียวที่โจทย์ให้มาเลยลูกก็คือกราฟนะครับกับ จุดที่เขาชี้มาครับ เห็นไหมครับเขาชี้ว่าอ่ะตรงนี้นะครับ y ที่อยู่บนแกนนะปกติบนแกนมันจะมีเส้นกริดอยู่ใช่ไหมที่เป็นระยะตามแกนนะครับระยะตามแกนตรงนี้เป็น k กำลังสองนะครับแต่เขาชี้ไปที่จุดเด็กๆต้องรู้เนาะว่าจุดนี้คือจุดตัดแกน y อ่ะจุดนี้นะจุดนี้คือจุด ตัด แกน y นะครับจุดตัดแกน y จะมีพิกัด x เป็น0นะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเขียนจุดเนี้ยออกมาตรงๆเนี่ยนะครับก็หมายความว่าพิกัดหน้าหรือพิกัด x เนี่ยนะครับก็จะเป็น0ในขณะที่พิกัดหลังก็คือ k กำลังสองนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันครับเห็นทางด้านซ้ายทั้งด้านขวานี้ไหมฮะ สองจุดนี้ลูก จุดนี้และจุดนี้นะครับมันก็คือจุดตัดแกน x นั่นเองถูกไหมครับจุดตัดแกน x เนี่ยเราจะเห็นว่ามันตัดบริเวณที่ y มีค่าเป็น0ถูกไหมก็แสดงว่านะครับที่จุดตัดแกน x เนี่ยนะครับจุดตัดแกน x นะครับ y มันจะเป็น0นั่นเองนะครับ เราเอาข้อมูลตรงนี้นะครับมาช่วยนะครับในการที่จะหาสิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ยได้นะครับผมจากที่ครูบอกว่าเฮ้ยจุดตัดแกน x y มันมีค่าเป็น0กราฟนี้ตัดแกน x ที่ไหนครับ กราฟนี้ตัดแกน x ที่2ที่เนาะตรงนี้ที่ k ส่วน3ที่ x เป็น k ส่วน3นะครับกับที่ x เป็นลบ k ส่วน3แต่ไม่ว่าจะนะครับตัดที่ไหนก็ตามเด็กๆเขียนก่อนก็ได้ครับว่า เมื่อนะครับผม x เป็น k ส่วน3 y มันจะมีค่าเป็น0ถูกไหมเพราะว่าตำแหน่งที่ x เป็น k ส่วน3มันตัดแกน x ตัดแกน x ก็คือ y เป็น0นะครับ เราเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำอะไรต่อได้ครับ เราเอาข้อมูลตรงนี้ไปนะครับ ไปหาค่าสิ่งที่โจทย์ต้องการต่อได้ถูกไหมฮะก็คือเด็กๆลองแทนค่าลงไปดีครับครูแทนค่านะครับ x ด้วย k ส่วน3ลงไป x อยู่ไหนนี่ x อยู่นี่นะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราทำการแทนค่า x ด้วย k ส่วน3ถ้าเกิดว่าครูเอาตรงนี้นะครับมาแทนเนาะครูเขียนมานี้ นะครับเมื่อครูแทน x ด้วย k ส่วน3นะครับ ครูก็ต้องแทน y ด้วยอะไรครับลูกด้วย0ถูกไหมงั้นฝั่งซ้ายของสมการเนี่ยนะครับ y ครูแทนด้วย0ก็จะเป็น0เท่ากับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ a x เราแทนลงไปด้วย k ส่วน3นะครับค่อยๆนะฮะ มันมีทั้งหมดยกกำลัง2ด้วยเนาะแล้วก็บวกกับ k กำลัง2นะครับ อ่ะทีนี้ทำอะไรต่อดีนะครับ0ครูเก็บไว้ก่อนนะครับเราเห็นเศษส่วนนะครับ k ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับกำลัง2ตรงนี้เป็นไงฮะ กระจายเข้ามาถูกไหมแจกแจงเข้ามาพูดว่าแจกแจงแล้วกันเนาะก็จะเป็น k กำลัง2ส่วนด้วย3กำลัง2ถูกไหมครับแล้วนะครับ ลบ a ตรงนี้ก็ไปคูณกับ k กำลัง2อ่ะครูเขียนเลยนะเป็นลบ a คูณกับ k กำลัง2นะครับแล้วก็หารด้วย3ยกกำลัง2นะครับเป็น9และบวก k กำลัง2โอ้โหเป็น2ตัวแปรแบบนี้นะครับเราจะแก้หา a ยังไงดีมันมีทางอยู่ครับผมนะฮะโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะครับเขา มีลูกเล่นกับเรานิดนึงเนาะนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจัดรูปให้ a อยู่ฝั่งหนึ่งแล้ว k อยู่อีกฝั่งหนึ่งได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นมาดูนะถ้าครูจะให้ a มันไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครูก็ต้องย้ายใช่ไหม ย้ายข้างก้อนนี้ ก้อนนี้ให้มองเป็นมันคือลบของจำนวนสักจำนวนหนึ่งเด็กๆย้ายข้างไปอีกฝั่งนะครับมันก็จะกลายเป็นบวกถูกไหมนะครับบวกอะไรฮะบวก a k กำลัง2ส่วน9แล้วเท่ากับ k กำลัง2นะครับอ้าวเรียบร้อยสิ a อยู่ฝั่งซ้ายแล้วใช่ไหมเราแค่ย้ายใครไปอีกฝั่งหนึ่งให้มันไม่เกะกะ a ย้าย k กำลัง2กับย้าย9ถูกไหมครับตามหลักการแก้สมการนะฮะ a ถูกคูณด้วย k กำลัง2อยู่งั้น k กำลัง2ย้ายไปก็ต้องย้ายไปหารถูกไหมครับ9หาร a อยู่ย้ายไปฝั่งก็ย้ายไปคูณแต่นั้นเราได้ a เท่าไหร่ครับ เมื่อกี้บอกว่า9ขึ้นมาคูณใช่ไหม ก็เป็น 9k กำลัง2เนาะแล้ว k กำลัง2ตรงนี้นะครับย้ายมาหาร เกิดอะไรขึ้นนะมันตัดกันถูกไหมฮะพอมันตัดกันเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ k กำลัง2ตัด k กำลัง2เรียบร้อยเลยครับเราไม่ต้องทราบค่า k ก็ได้นะครับเราก็จะทราบค่า a เลยนั่นเองนะครับ ออกมาได้ a เป็น9ถามหาค่า a ตอบช้อยที่เป็น9นะครับก็คือช้อย3นั่นเองครับ